หอยหอม กินกับแจ่วปลาแดกนะครับพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวแดงรสคำแรก สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนแลงๆมาพี่น้องมามื้อนี้ได้หอยหอมครับได้หอยหอมมาฝากพี่ตอนน้องอู้หอยหอมนี่หากินยากอยู่นะครับ นี่นะกับแจ่วปลาแดก ปลาแดงจีจี้ไปเบิ่งกับแจ่วปลาแดกครับแจ่วมักพริกสด ตำใส่กระเทียมแต่ว่าเขาใส่น้ำปลาแดกนะครับคือเขาบ่ใส่น้ำปลาโอ้อยากเหนียวครับหอยยักจ้อยครับส่งมาแต่บ้าน หอยยักจ้อยหน่วยยังบ่ใหญ่ปานใดครับปกติมันสิหน่วยใหญ่ๆนี่นะตัวหอยหอม กินกับแจ่วปลาแดกนะครับพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวแดงรสคำแรก โอ้บ่ได้กิน หักกะครั้งแรกของปีนี่นะครับบ่ได้กินถึงนะ อืม นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำบักพริกสดใส่กระเทียม แล้วก็ผงนัวครับ เอาปลาแดกลงใส่มะนาวหน่อยจักหน่อย แจ่วครับ หอยหอม แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บนะครับ ไข่มันสีเหลืองๆเลยครับ กินได้เบิดเลยครับ ถือว่า ยังบ่ใหญ่ปานใดครับจริงๆมันสิใหญ่กว่านี้อยู่ครับพี่น้องหน่วยหอยหอมเนี่ยแต่ว่าอยู่ในไซส์ระดับกลางประมาณนี้ หอยนี้อยู่ตามภูเขานะครับ ป่าชื้น ต้มหอยหอมครับ อู้เจียวคักเลย แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บครับหอยหอมเนี่ย ต้มหอยหอม จริงๆต้อง ใส่ใบมะขามอ่อนน้ำนะครับ นี่เข้าตำรามาเลย แต่ว่าบ่าวแดงบุมีใบมะขามอ่อนครับ แจ่วปลาแดกสดบ่ได้ครับ บ่แดงเห็ดแบบ แจ่วปลาแดกมันต้องเข้ากันกับหอยหอมครับ แจ่วซีฟู้ดบ่เข้ากันปานใดได้ครับ หอยหอมต้องแจ่วปลาแดก พี่น้องลองมึงเด้อครับ นัวครับครับ บ่แดงเห็ดเอง นึ่งข้าวฮ้อนๆนึ่งข้าวสุกแล้วก็ต้มหอยครับ ช่วงเรารอหอยสุกเราก็ตำแจ่วปลาแดกเลยบัดนี้ครับรอเลย ไม่ก็อยากตู้ตู้ครับ ฮ้อนครับ ฝนกำลังตกครับอู้ฮ้อนแห้งเลยครับตอนบ่าวแดงเห็ดกินเหือสัตว์ออกปักปักปักเลยครับ หอยหอมเนี่ย แซ่บนะครับขี้มันบ่ขมนะครับ บางคนบ่เคยกินอาจสิบ่รู้ ขี้ตรงนี้บ่ขมครับ ถ้าเป็นหอยเดือนะขมอยู่ครับ ถ้าหอยหอมนี่บ่ขม อ้วนอยู่ครับ แต่จริงๆต้องไส้ใหญ่กว่านี้ครับ พี่น้อง เฮ็ดบ่ยากนะครับ ฮ้อน ยอมโอ้ยฝนกำลังสิตกครับ กำลัง ฟ้ากำลังดัง กำลังดังเปียงเปียงอยู่ครับ ต้มหอยหอมต้องจ้ำกับแจ่วแบบนี้ มีแต่หน่วยงามๆครับ คุยแจ่ว ซื้อเป็นมากิโลหนึ่งครับ <laughs> ส่งมาแต่บ้านมุกดาหาร พี่น้องลองเบิ่งครับ หอมแซ่บ เบะเข้าไปบัดนี้ครับ โอ้ฮ้อนครับ ฮ้อนอีหลีพี่น้องเลย จักสิเฮ็ดจั่งใดครับขนาดเปิดพัดลมได้นี่ครับ ข้าวก็ฮ้อนๆบัดนี้ครับ แจ่วเผ็ดๆ ฝนสิตกแฮงอยู่ดอกมื้อนี้ครับ ออกปีละเทื่อได้นี่ครับ หอยหอมเนี่ย อันนี้ก็หมู่ส่งมาให้ครับพี่น้อง ออกออก เป็นสั้นๆเอาได้มุมนี้ครับ <laughs> เอา มาว่ากันนะครับพี่น้อง แต่งามงาม หอยหอมมันต้องต้มกินกับแจ่วปลาแดกแบบนี้นะครับ บ่าวแดงบอกเลย โอ้ครับ ถ้าเขาต้มเปื่อยโพดมันสิบ่ค่อยออกนะครับพี่น้องต้มพอดีมันสุกนะครับอย่าต้มเหิงนะ โอ้ครับครับ แต่ว่าบ่าวแดงก็สิกินต่ออยู่ดอกครับพี่น้องกะย่าน อ่าคลิปมันยาวโพดนะครับพี่น้องก็เป็นอีกเมนูหนึ่งครับผมเป็นเมนูอาหารป่าหอยหอมนี่สิอยู่ในป่านะครับผมปีละครั้งที่เพิ่นออกมานะครับพี่น้องอันนี้ก็หมู่ส่งมาให้ครับสู่หมู่ส่งมาให้บ่าวแดงหมู่จากต่างจังหวัดนะครับส่งมาให้ก็ได้กินน้ำหมู่นะครับผมก็ขอบคุณ <laughs> หลายๆนะครับก็รบกวนหมู่ส่งมาให้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ เอามาฝากพี่ต้อนน้องก็เป็นครั้งแรกของปีนะครับของปีนี้นะครับที่บ่าวแดงได้กินหอยหอมจริงๆเอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนมักเอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บคือกันครับผมแต่ว่าบ่าวแดงนี่มักเอามากินกับแจ่วปลาแดกนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่บ่าวแดงมักกินตั้งแต่น้อยๆนะครับผมกับพ่อแม่เพิ่นพากินถ้าจะให้แซ่บคักต้องต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะครับไข่มันสีเหลืองเลยไข่ข้างในมันสีเหลืองเลยครับแต่ว่าบ่าวแดงบ่มีนะครับก็บ่เป็นหยังก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสู่คู่สู่คนนะครับผมที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงนะครับพี่น้องหากผิดพลาดประการใดก็บ่ว่าจะเป็นการอยู่กันกินหรือว่าเหื่อออกหลาย ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ อ่า ณ ที่นี้นะครับพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะก็เป็นการอยู่การกินก็ฮ้อนแน่หนาวแน่ก็เป็นธรรมดานะครับส่วนบางคอมเมนต์ใดข้อความใดที่บ่าวแดงตอบบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับพี่น้องแต่ก็สิพยายามไล่ตอบพี่ตอบน้องทุกข้อความทุกคอมเมนต์นะครับที่บ่าวแดงเปิดเจอเนาะคลิปนี้บ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุขูสุคนนะครับพี่น้องนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นครับผมนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับพี่น้องโทษให้ก็จะได้มาผ่านครับผมคลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับผมสวัสดีครับ